ก็ให้เป็นเหมือนเดิมซึ่งเคยทำนะครับ แล้วก็ไอ้คูเลตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้กลบซะเราก็ได้ถ่ายตอนที่ยังไม่กลบ แล้วก็ได้ถ่ายภาพตอนที่กลบแล้ว เพื่อยืนยันว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นการจัดการที่เป็นจริง ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ แล้วก็กระบวนการเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มีการพยายามพูดคุยกันทุกๆระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับสูงนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีจนกระทั่ง ผู้บัญชาการสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ระดับแม่ทัพ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการประสานงานตลอด แล้วเราก็ได้ให้ทูตทหารของเราที่กัมพูชา เป็นตัวประสานงานขับเคลื่อน แต่ที่สำคัญก็คืออยู่ที่ระดับบนเกือบทั้งหมดนะครับที่ได้คุยกัน แล้วก็ถือว่าคุยกันมาต่อเนื่องตลอดจนถึงเมื่อวานนะครับ ตอน 11 โมงที่สรุปไปแล้วว่าทางท่านฮุนเซนท่านก็อยากหาข้อสรุปที่เป็นสันติด้วยกันนะครับ ก็เราคิดว่ามันการเกิดสงครามมันไม่มีประโยชน์ นะครับก็ได้ผมก็ได้เรียนไปว่าผมเป็นผู้ รัฐมนตรีกลาโหมและเป็นผู้รับผิดชอบรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยการสั่งให้ทหารรบกันเนี่ยมันเร็วและมันง่ายนะครับ แต่ความสูญเสียเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย เราก็ส่งรองแม่ทัพภาคที่2ไปนะใช่รองแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้คุยกับแม่ทัพภาคที่2แล้วคิดว่ารองแม่ทัพภาคที่2เนี่ยเป็นคนที่อยู่คุ้นเคยกับพื้นที่รู้ภาษา แล้วก็มีความสัมพันธ์กับระดับแม่ทัพภาคต่างๆของเขานะครับ ก็ส่งไปคุย แล้วก็มันก็ออกมาในสถานการณ์ที่ดีก็ข้อตกลงที่เราขอนะครับ ซึ่งเขายอมก็คือว่าขอให้มีการไปเดินสำรวจพื้นที่ด้วยกัน แล้วก็หลังจากนี้อยากให้มีการสำรวจกันในทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ให้เป็นเหมือนเดิมซึ่งเคยทำนะครับ แล้วก็ไอ้คูเลตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้กลบซะเราก็ได้ถ่ายตอนที่ยังไม่กลบ แล้วก็ได้ถ่ายภาพตอนที่กลบแล้ว เพื่อยืนยันว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นการจัดการที่เป็นจริง แล้วก็ขอให้ปรับกำลังกันไปถึงในปี 67 ซึ่งความหมายตรงนี้ผมอยากให้ยึดถือนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เราเป็นช่องทางที่ทำให้มันยุติได้อย่างสงบ ก็คือปรับกำลังกันไปนะครับ แล้วก็เขาก็ไปอยู่ในจุดเดิมของเขาเราก็มาอยู่จุดเดิมของเรา ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า ครั้งนี้เราได้ประสบความสำเร็จในการยุติ ความการเผชิญหน้าซึ่งเป็นข้อแรกสุดเลยที่เราอยากได้นะครับ เพื่อให้สถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายลง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าขณะนี้อยู่ในจุดที่ยุติเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะด่านตอนนี้จริงๆเรายังไม่ได้ปิดเลยนะครับ เราเพียงแค่จำกัดเวลากับจำกัดคนเท่านั้นเอง ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้กระทบการค้าก็ยังมีได้อยู่ เพียงแต่คนที่เข้าออกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาตรการที่เรากำลังทำตอนนี้มันยังอยู่ในมาตรการเรื่อง Seal Stop Safe อยู่แล้ว เพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เราก็ดำเนินการต่อ ก็คิดว่าทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยดี ก็เมื่อคืนก็ได้รายงานท่านนายกตลอดเวลาเหมือนกัน ผมว่ามันมีหลายมาตรมันไม่ใช่ปิดด่านนะจำกัดเวลานะครับผมว่ามันมีหลายมาตรการ แต่สิ่งที่สำคัญ การประสานงานที่พูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้วก็ท่านฮุนเซนเนี่ยแหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คลี่คลายลงเพราะหลังจากท่าทีทั้งสองมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นจากทางกองทัพกัมพูชามันจึงได้เกิดขึ้น แล้วก็มาตรการที่เราทำก็อาจจะเป็นส่วนเสริมสำคัญที่ทำให้การพูดคุยมันเกิดไป ข้อสรุปได้ง่ายขึ้น